รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนั้นปี54น้ำมันท่วมหมดเลยแม่ก็บอกว่าทำไมไม่หยุดล่ะก็บอกโอ้ยแม่ทำไปเถอะปกติผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วจะไปอีกทีก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าผมบ้าเปล่ามีเงิน4ล้าน5ล้านเอาไปซื้อที่จริงๆอ่ะผมซื้อเนี่ยผมว่าจะทำโรงงานยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้หมูปิ้งมันจะไปสักแค่ไหนวะเดี๋ยวก็เจ๊ง
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Samsung Galaxy S6 OK 20 ผลิตภัณฑ์มิสมีดา สถาบันความงามเมโกคลินิก สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ 4 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ จากสัปดาห์ที่แล้ว เราได้บุกไปชมโรงงานหมูนุ่มเสียบไม้ของหนุ่มนครสวรรค์ผู้ไม่เคยยอมแพ้ที่แม้ชีวิตจะยากจน และต้องอยู่อย่างคนไร้บ้าน แต่ปัจจุบันเขากลายมาเป็นเจ้าของโรงงานหมูนุ่มเสียบไม้ ที่มียอดขายกว่า 800,000 ไม้ต่อสัปดาห์ ส่งขายไปทั่วประเทศ สร้างรายได้กว่า 200 ล้านบาทต่อปี เขาคนนี้ทำได้อย่างไร ไปติดตามกันต่อกับอายุน้อยร้อยล้าน หมูนุ่มเฮียนพชวพจน์ ชูหิรัน
จากวินมอเตอร์ไซค์ไม่มีที่จะอยู่ต้องนอนเปลเข้าสู่วงการหมูปิ้งรู้จักวงการหมูปิ้งได้ไงเฮีย
คือจริงๆเนี่ยหมูปิ้งเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนทำเขาทำกันมาก่อนแล้วนะครับแม่บ้านโรงพักปากเกร็ดเนี่ยก็ชื่ออ้วสอน เป็นเจ้าของสูตรซึ่งเขาทำหมูปิ้งขายที่โรงพักปากเกร็ดอยู่แล้วเป็นกลุ่มแม่บ้านตำรวจอ่ะขายกันเองบ้างแล้วก็วิ่งส่งบ้างเล็กๆน้อยๆบางวันเขาก็มาเรียกผมพี่นพเอาหมูไปส่งการบินไทยหน่อยแล้วก็ใส่ท้ายรถไปวิ่งมาที่เซียหน่อยแล้วก็วิ่งไปค่ารถเขาก็จ้าง 60-70 บาทน้องสาวผมคนเล็กเนี่ยเขามีสามีเป็นตำรวจเหมือนกัน เผอิญสามีเขาเสียชีวิตเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลยมาขอสูตรกับคุณอ้วเพื่อที่จะไปทำหมูปิ้งลองขายเพราะว่าคือมันน่าจะไม่ยุ่งยากใจเขาคิดนะก็เริ่มทดลองทำเขาก็เอาหมูไปทำ เผอิญเขาอยู่ข้างโรงเรียนปากเกร็ด เขาไปทำเสร็จเขาก็ขายนักเรียนนั่นแหละเขาก็ทำผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับยังไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งเขาไปทำได้ประมาณ 3-4 เดือนมั้ง เขาก็มาที่โรงพักมาเจอผมกำลังขับวินเขาบอกพี่นพหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูต้องซื้อหมูด้วยต้องหั่นหมูอีกต้องมาหมักหมักเสร็จก็ต้องมาเสียบเสียบเสร็จเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าไปปิ้งขายคนเดียวอ่ะหนูทำไม่ไหว พี่จะทำไหม ทำหมูปิ้งไหมทำส่งหนูนี่แหละก็เลยถามว่าทำทีละเท่าไหร่เขาบอกเขาทำสัก5 โล 10 โลก็ได้เราก็รวบรวมสตางค์ไปถามเขาตอนนั้นหมูโล80 บาทมั้งก็ทดลองทำทีแรกเลย5 โล ทำเพราะว่าคิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยมีคนขายให้เราแล้วคือน้องเอาไปขายแน่ๆก็ทำเสร็จคนเสียบก็ยังไม่มีก็ใช้จ้างแม่บ้านที่อยู่โรงพักปากเกร็ดเนี่ยพอเขาเลิกงาน4 โมงเย็นก็บอกป้าป้ามาเสียบหมูให้ผมนะ เขาก็เริ่มมาเสียบ
ตอนนั้นเริ่มจากเพิงของเราแล้วเราไปทำหมูตรงไหนฮะ
ทำที่นั่นแหละครับแบ่งมุมนึงเอาโต๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยโต๊ะเงี้ยมาตั้งแล้วเอากระมังมาวางแล้วก็เอาหมูใส่ระหว่างที่ผมอยู่ตรงหน้าวินมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าโรงเรียนหอวังป้าคนหนึ่งเนี่ยแกรับหมูผมขายตรงนั้นแหละตรงวินที่ผมนอนอยู่นั่นแหละแล้วผู้ปกครองเขามากินหมู
ฮะ
แล้วเขาก็มาถามว่ายายซื้อที่ไหนมาหมูปิ้งเนี่ยอร่อยเขาก็ชี้มาที่ผมกำลังนอนที่วินเราก็กำลังสลึมสลือเขาก็มาถามว่าพี่จะรับหมูไปขายเราก็ถามว่าเอาจะไปขายที่ไหนก็บอกอยู่แถวๆเตาปูนน่ะพอคุยกันเสร็จ เขาก็สั่งเลยเขาสั่งทีแรกเขาสั่ง1,000 ไม้ผมตกใจมากเลยผมงงเลยเพราะว่าผมไม่เคยขายเลยขนาดไม่มีใครมีสั่งผมเลยผมนึกเขาพูดเล่นผมก็ถามที่อยู่อะไรเสร็จสับปุ๊บตี
โอ้โฮ พัน
4ตื่นเต้นมากพอเสียบหมูก็ได้10 กล่องรวบรวมได้10 กล่องขับไปส่งเขาตั้งแต่ตี 4:30เลยพอเช้าเราจะมารับเด็กนักเรียนต่อพอเย็นมาเย็นๆประมาณสัก 4-5 โมงเย็นมั้งเขาโทรมาบอก ร้านหมูหรือเปล่าพี่ที่ทำหมูปิ้งส่งไหมเราก็บอกใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาหมูอีก10 กล่องนะโอ้ผมช็อก
2,000แล้ว
ผมถามว่าหมดแล้วเหรอเขาบอกเหลืออยู่ประมาณ 200-300 ไม้ผมถามอุ้ยไปขายใครอะไปเลี้ยงเด็กเหรอเขาบอกป่าแล้วมันมีโรงเรียนเขาก็สั่งอีก ผมก็อู้ ตกใจก็ไปส่งเขาวันรุ่งขึ้นผมคิดในใจตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำหมูปิ้งมันได้สตางค์ถ้ามีน้องเราแล้วมีเจ้านี้แล้วมีคนอื่นมาซื้อบ้างแล้วถ้าเราหาคนขายเยอะๆล่ะเราน่าจะได้สตางค์มากกว่านี้ผมก็จอดตามตลาดที่คนที่เขาขายพวกลูกชิ้นขายไส้กรอกก็บอกว่าเอาหมูปิ้งไหมครับผมทำหมูปิ้งขายปิ้งคู่กับลูกชิ้นไส้กรอกก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเปลืองผักนะไม่ต้องให้ผัก
ไม่ให้น้ำจิ้มด้วย
ไม่ต้องให้น้ำจิ้มเพราะว่าปิ้งเสร็จแล้วก็กินได้เลยผมเสียบสำเร็จรูปแล้วแล้วผมก็บอกว่าขายหมูผมขายข้าวเหนียวได้ด้วยนะเพราะข้าวเหนียวกำไรดีนะพี่ผมก็จอดทุกทีขับมาขากลับก็เริ่มมีคนสั่งบ้างกล่องหนึ่ง2 กล่องก็ติดไปช่วงปี 53เนี่ย52 53 53นี่ผมเริ่มขายเป็นหมื่นไม้แล้วทีนี้คนมาซื้อหมูเราเนี่ยพอเขาซื้อไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยญาติพี่น้องเขาทำ แล้วก็ไปใส่ป้ายแบรนด์ของเขาเอง
ครับ
ชื่อนั้นชื่อนี้แล้วเขาก็มีคนมารับต่อจากเขาเขาก็มาสั่งที่เรา
ครับ
ยอดมันก็เริ่มดีขึ้น
อ๋อนี่กลายเป็น business model แล้วก็คือว่ากลายเป็นขายผ่านตัวแทนจำหน่ายนั่นหมายความว่าอย่างที่เฮียเคยสอนไว้ว่าหมูปิ้งก็มองได้2มุมจะทำเพื่อหาเช้ากินค่ำก็ได้หรือจะมาเพื่อทำธุรกิจก็ได้
ครับ ครับ ถ้าสมมุติเราจะขายอย่างเดียวเนี่ยคือขายเช้าขายหน้าปากซอยได้100 ไม้200 ไม้แล้วเราก็เข้าบ้านอย่างนั้นก็อยู่ได้มันก็เลี้ยงชีพไปได้แต่ความเติบโตมันไม่มีก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าคุณอยากจะเติบโตอยากทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องเพิ่มจำนวนการขายหาวิธีในการที่หาคนมาขายแทนเราขยายสาขาไปเรื่อยๆ
อดีตมีไว้ให้เราคิดถึง แต่ไม่ได้มีไว้ให้เราเดินย้อนกลับไป อธิวราคงมาลัย
เพราะว่าผมบ้าเปล่ามีเงิน4 ล้าน5 ล้านเอาไปซื้อที่จริงๆอ่ะผมซื้อเนี่ยผมว่าจะทำโรงงานยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้คือเอาเงินไปลงขนาดนี้ไม่รู้จะได้คืนเมื่อไหร่หมูปิ้งมันจะไปสักแค่ไหนวะเดี๋ยวก็เจ๊งผมก็บอกว่าน่าผมจะทำโรงงาน
ตามติดชีวิตดิจิทัลของนกเหล็กสายพันธุ์ใหม่ทางธุรกิจระดับประเทศ
เพชรยูบิลี่ค่ะ เราเป็นบริษัทค้าปลีกเครื่องประดับเพชรแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่เราจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งยูบิลี่เติบโตมาจากคำว่านวัตกรรมค่ะ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่ายูบิลี่เป็นบริษัทเพชรนะคะ บริษัทแรกที่บุกเบิกเรื่องของการค้าเพชรผ่านเคาน์เตอร์เพชรในห้างสรรพสินค้าค่ะ สิ่งที่ทำให้เราเติบโตมาได้นะคะ เนื่องจากว่าเราคิดแตกต่างค่ะ เรามองเห็นโอกาสที่คนอื่นไม่เห็นทำให้วันนี้เนี่ยเราได้เติบโตแล้วก็ก้าวเข้าสู่เป็นบริษัทมหาชนค่ะ เมื่อธุรกิจเติบโตขึ้นนะคะ กระแสเงินสดเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ซึ่ง Biz SMS ค่ะ เข้ามาช่วยอันในการบริหารจัดการค่ะ ในทุกๆวันค่ะ จะมี transaction เข้ามาแจ้งเตือนนะคะ ผ่าน SMS ค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยอันมีเช็คจำนวนกี่ฉบับนะคะ ที่จะต้องจ่ายไปบ้างค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ถ้าเงินในบัญชีไม่เพียงพอค่ะ Biz SMS จะมาแจ้งเตือนทำให้อันสามารถที่จะบริหารจัดการรายการต่างๆเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีไม่มีปัญหาใดๆค่ะ มีเทคโนโลยีดีๆสนับสนุนเราธุรกิจอันก็ไปได้สวยค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Samsung Galaxy S6 OK 20 จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของคนขายหมูนุ่มเสียบไม้ที่มีรายได้พอประทังชีวิต กลายมาเป็นเจ้าของโรงงานที่ส่งขายไปทั่วประเทศได้อย่างไร ไปติดตามกันต่อครับ
พี่ก้องคะนี่ค่ะ เดี๋ยวทานเค้กกับกาแฟร้อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดจะมาถ่ายแล้วเดี๋ยวกิ๊บมาตามทิ้งค่ะ
โหเค้กน่าทานมากเลยครับน้องกิฟครับ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
จะบอกว่าเค้กเนี่ยค่ะกิ๊บทำเองเลยค่ะ ที่สำคัญตอนนี้กำลังเปิดร้านค้าใน Facebook อยู่ด้วยค่ะ อยากจะให้พี่ก้องมาช่วยถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงใน Facebook ให้หน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยครับน้องกิฟสำคัญมากเลยนะครับการถ่ายภาพอาหารเนี่ยภาพต้องชัดสีต้องสวยครับ Samsung Galaxy S6 ของผมเครื่องนี้นะครับมีฟังก์ชัน Selective Focus ครับจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอหรือจะเป็นหน้าเบลอหลังชัดครับ
หูยเจ๋งมากเลยค่ะพี่ก้อง พอถ่ายออกมาแล้วนะคะ เค้กเด่นชัดน่าทานมากเลยล่ะค่ะ แค่มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็ทำให้กิฟกลายเป็นช่างภาพมืออาชีพได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะโหยแบบนี้นะคะ ร้านค้าของกิฟต้องขายดีแน่ๆเลยค่ะ
โอ้งั้นเอาไปเลยครับอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับจะได้โพสต์ให้กันหนำไปเลยครับ นี่แน่ เอ๊
ขอบคุณค่ะ แบบนี้ต้องรวยแน่ๆเลยค่ะ
ครับ จากวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ที่ขายหมูปิ้งไปด้วย
ครับ
กลายมาเป็นเสี่ยนพที่ขายหมูปิ้งสัปดาห์ละเป็นแสนๆไม้จุดก้าวกระโดดของการขายหมูปิ้งของเฮียคืออะไรครับ
ตอนนั้นปี54น้ำมันท่วมหมดเลย
ค่ะ
ปากเกร็ดเราเนี่ยท่วมหมดเลยเหลือตรงเมืองทองกับตรงที่ผมอยู่ตรงโรงพักเกือบจะท่วมแล้วญาติพี่น้องก็บอกว่าให้หยุดได้แล้วเพราะว่ากลัวว่าน้ำจะพาไปหมดคนที่ทำหมูด้วยกันพวกเจ๊ต่างๆเนี่ยเขาก็หยุดกันหมดแล้วแต่ผมเองเนี่ย มานั่งนึกแม่ก็บอกว่าทำไมไม่หยุดล่ะหยุดได้แล้วเดี๋ยวน้ำมาไปหมดเราบอกโอ้ยแม่ทำไปเถอะ เพราะว่าปกติผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วจะไปอีกทีก็ช่างมันเถอะ คิดแต่ว่าเราโชคไม่ดีตอนนั้นเนี่ยคนที่เขาทำอยู่เนี่ยมันหยุดพอหยุดหมดคนอื่นเขาก็ เริ่มมาถามซื้อที่เราผมก็นึกว่าจะทำไม่ทันแต่ว่าตอนนั้นโชคดีตรงที่ว่าคนงานของเจ้าอื่นเขาเนี่ยไม่ได้ไปไหนกันเลยก็มาขอเสียบหมูที่เรา เราก็ได้คนงานมาโดยอัตโนมัติเลยคือได้ทั้งลูกค้าได้ทั้งคนงานมาพร้อมเลยช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่เราตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจหยุด เราก็ไม่มีวันนี้ แต่ว่าตอนนั้นผมตัดสินใจที่จะเดินต่อ
ครับ
ระหว่างที่ขายกลางคืนเนี่ยผมไม่รู้นะผมเอาสตางค์ไปหยอด ตู้ฝากจ่ายค่าหมูเสร็จค่าซอสค่าซีอิ๊วเสร็จปุ๊บก็เอาสตางค์ไปหยอดไว้จนหลังน้ำท่วมเนี่ยมาดูสตางค์จะซื้อรถปิกอัพไม่มีรถปิกอัพสักคันตอนนั้นมีแต่รถเก๋งเก่าๆอยู่รวบรวมสตางค์แบงค์ต่างๆในเบ็ดเสร็จได้มีตังค์ตั้ง3 ล้านนะเกือบ3 ล้านนะ
อืม
3 ล้านโดยไม่รู้ตัว
เกือบ3 โดยไม่รู้ตัวอะไรนะนี่ให้ตายดับเพราะว่าอะไรเพราะตอนผมหยอดแล้วผมไม่รู้ไงสมมุติเราหยอดไป 20,000 มันก็ขึ้นมา 20,000 นะรับฝาก 20,000 นะเอาเราก็เก็บยัดกันไม่ได้บอกยอดเราไม่เหมือนเรากด
แต่ไม่ได้บอกยอดรวม
ATM ก็ตอนนั้นไม่มีใครรู้หรอกนะว่าผมมีสตางค์พ่อแม่พี่น้องลูกเมียไม่มีใครรู้เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตปกติพอหลังจากนั้นเนี่ยผมโชคดีที่ว่ามีลูกค้ารายใหญ่เลยสั่งวันหนึ่ง 4-5 หมื่นไม้อะครับ
วันละ 4-5 หมื่นไม้
โอ้
ครับครับ
เอาละสิ การที่จะทำ4-5
ครับ
หมื่นไม้ต่อวันได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างต้องมีโรงงานเลยไหมเฮีย
ครับครับ คือตอนนั้นก็ยังไม่มีโรงงานผมก็ใช้วิธีการผสมกับน้องสาวน้องสาวคนกลางเริ่มมาทำหมูปิ้งแล้วบางวันผมทำไม่ทันผมก็แบ่งส่งก็2 งวดเพื่อให้มันได้ตามออเดอร์ตามที่เราให้สัจจะไว้ว่าเราจะต้องทำให้ทันจน
ค่ะ
ไปปลายปี54ตรงโรงพักเนี่ยเขาจะเอาที่ที่ผมเคยนอนเคยทำหมูปิ้งเนี่ยเขาจะเอาเป็นเขาเรียกเป็นสวัสดิการตำรวจคือสร้างเป็นศูนย์อาหาร
ครับ
นะครับเราก็ทำไงดีล่ะมองข้างๆซอยก็ไปเจอโรงงานเก่าอยู่โรงงานหนึ่งก็ไปเช่าเขาทีแรกเขาเอาเดือนละ 30,000 เดือนละ30,000
ครับ
บาทเราก็แพงแต่ก็ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีที่ไปเพราะคนก็เป็นร้อยแล้วอะ ก็ต้องอพยพกันมาอยู่ข้างๆโรงพักกันแหละที่ปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาคนงานมาอยู่ด้วยก็เริ่มมาทำงานก็สู้ค่าเช่าไปคือจริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้คิดจะทำเป็นโรงงาน
ครับ
ผมคิดว่าจะซื้อที่ไว้ก่อนเพื่อจะไม่ต้องเช่าเขาทั้งแม่ทั้งญาติพี่น้องทุกคนก็ว่าหมดนะไม่มีใครรับได้เพราะว่าผมบ้าเปล่ามีเงิน4 ล้าน5 ล้านเอาไปซื้อที่หมูปิ้งมันจะไปสักแค่ไหนวะเดี๋ยวก็เจ๊งเขาก็เสียบกันตามริมถนนก็เยอะแยะไปจะไปลงทุนทำไมแทนที่จะไว้รักษาตัวเจ็บไข้ได้ป่วยญาติพี่น้องเดือดร้อนจะได้มีสตางค์ทีนี้เราก็บอกว่า จริงๆอ่ะผมซื้อเนี่ยผมว่าจะทำโรงงานยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้เหมือนก็ผมบ้าไปแล้วคือเอาเงินไปลงขนาดนี้ไม่รู้จะได้คืนเมื่อไหร่ คือตอนนั้นเนี่ยผมมองว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆพี่ก้องลูกค้าไม่เคยมีปัญหา เราให้บริการที่ตรงเวลารับปากมันก็ไม่ต้องไปเสียหายกัน 2-3 ทอด
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าผิดจากต้นตอที่เดียวแล้วเนี่ยพี่ก็เสียไอ้ปลายทางก็ไม่เชื่อถือมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องรักษาเวลารักษาคำพูดแล้วก็รักษาคุณภาพไปพร้อมๆกัน
หมายความว่าตอนนี้เราก็เป็นโรงงานผลิตหมูปิ้งที่ครบวงจรที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
คือถ้าบอกว่าเป็นโรงงานที่สมบูรณ์แบบเนี่ยผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะที่ไปยื่นจดทะเบียน ขอสร้างโรงงาน เนื้อหมูเสียบไม้ตอนไปยื่นเนี่ยเขาก็ขำนะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ถามว่าพี่จะจดไปทำไมก็เสียบตรงไหนก็ได้หมูปิ้งผมบอกว่าผมอยากทำเป็นโรงงานอยากให้มันมีมาตรฐานอย.อะไรต่างๆเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อมั่น เพราะว่าเราเริ่มมองแล้วว่าถ้าจะแข่งขันกันเนี่ยมันจะต้องมีตัวชี้เราก็เลยมองเรื่องของคุณภาพเนี่ยว่าถ้าคนยอมรับที่คุณภาพเขาก็จะไม่เกี่ยงราคา
อันนี้ต้องเรียนถามตามตรงนะ
ครับครับ
มาถึงวันนี้เฮียเห็นหมูปิ้งของเฮียวันนี้ผมไปเห็นมาเห็นลูกน้องเฮียเป็นร้อยๆคน
ครับครับ
เฮียภูมิใจกับมันขนาดไหนฮะ
มันภูมิใจมาตั้งแต่ตอนซื้อที่ดินแล้วล่ะแล้วมากระทั่งทุกวันนี้นะเราก็มีความรู้สึกว่า ไอ้ธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า 100% หรอก ที่เราทำให้เราสบายใจแต่ว่าสิ่งที่เราได้สร้างงานให้กับผู้คนที่เข้ามาหาเราบางคนไม่มีอาชีพเอาธุรกิจที่เราทำเนี่ยไปต่อยอด
ครับ
ไปสร้างแบรนด์อะไรต่างๆเพราะผมเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ไม่ขายแฟรนไชส์ ทั้งที่ผมจะขายได้
คือมาซื้อหมูปิ้งเราไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์เลย
ผมไม่ขายแฟรนไชส์คนที่ไม่มีอาชีพเดินเข้ามาหาผมคุณมีสตางค์55
คุณเอาไปทำแบรนด์ได้เลย
บาทคุณได้อาชีพไปเพราะผมรู้ว่า ผม คล้ายๆว่าสิ้นเนื้อประดาตัวมาก่อน
เรียนรู้จากวันวัน ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
คู่แข่งสภาพเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมไม่เคยท้อเลยเพราะผมเชื่อว่าเราทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดผมก็ยังมั่นใจว่าสินค้าผมยังขายได้
ครับ
สนับสนุนโดยเวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน ผลิตภัณฑ์มิสมีดา กว่า 20 ปีกับเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากของเฮียนพอะไรคือแนวคิดในการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆจนก้าวสู่ความสำเร็จในวันนี้ไปฟังพร้อมกันครับ
มาถึงตอนวันนี้แล้วอะค่ะที่เรามีโรงงานในฝันเป็นของตัวเองเนี่ยจากวันที่แบบวันแรกเริ่มอะค่ะที่เราโดน lay off มาแล้วเนี่ยอีฟเชื่อเลยว่าฟังมาทั้งหมดนี่คือชีวิตนี่คือไม่มีคำว่าง่ายณวันที่มันยากที่สุดอะค่ะเฮยนบ เรามีวิธีการที่จะให้กำลังใจตัวเองที่จะแบบว่าก้าวต่อไปยังไงอะ
ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยผมมองว่า มันอาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่า มันจะเป็นจุดเดียวก็คือเรื่องของใจคน ว่าใครจะเลือกเดินทางไหนปัญหาอย่างผมเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสคนอื่นๆที่ประสบปัญหาอย่างผมก็อยากจะบอกว่าให้เอาแนวทางของผมหรือว่าสิ่งที่ผมได้อดทนมาเนี่ย เป็นช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งบางที ถ้าอดทนถึงที่สุดแล้วอาจจะมีวันนี้อย่างผม
อย่างช่วงแบบว่าที่เฮียต้องเจออะไรมากๆเลยครับคนแกร่งๆอย่างเฮียครับไอ้วันที่รู้สึกว่ามันท้อที่สุดน่ะมันเศร้าที่สุดมันคือวันไหนอะเฮียเหตุการณ์ไหนครับ
คือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ รักลูกน้องวันใดวันหนึ่งที่บางทีบางคนเคยอยู่กับผมมานานๆเนี่ยนะแล้วเขากลับไปอยู่บ้าน เขาไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราใจหายนะเคยอยู่ด้วยกันคนนี้เคยทำไอ้นี่ให้เราทำไอ้นั่นให้เราแล้วพอมันขาดอะไรไปอย่างเนี้ยเราก็รู้สึก ใจหายรู้สึกผูกพันกับเขาแต่ถ้าเรื่องของธุรกิจเนี่ยผมมองว่า คู่แข่งหรือว่าสภาพเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมไม่เคยท้อเลย เพราะผมเชื่อว่าเราทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในเชิงของธุรกิจเนี่ยลูกค้าต้องการอย่างนี้เราควรจะทำอย่างนี้ทำในสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับเขา
ครับ
ผมก็ยังมั่นใจว่าสินค้าผมยังขายได้
ย้อนกลับไปครับในวันที่เฮียทากอยอก่อนนอนแล้วไกวอยู่ที่เปลนั้นที่เพิงอะเฮี
ครับ ครับครับ
ยเคยนึกไหมครับว่าวันหนึ่งเฮียจะมาถึงวันนี้ครับ
คือจริงๆเนี่ยผมไม่เคยนึกนะว่าผมจะมีวันนี้ได้เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมทำเนี่ยเพราะผมหวังว่าผมจะ ดิ้นหนี จากไอ้ความลำบากตอนนั้นน่ะ ให้มันเร็วที่สุดถ้าเรายิ่งเร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งลำบากน้อยลง ก็เลยทำให้มันดิ้นมาเรื่อยๆมันก็มาเป็นขั้นเป็นตอนของมัน
ทุกวันนี้ซื้อบ้านหรือยังครับเฮีย
คือบางทีพูดไปจะไม่เชื่อผมไม่มีบ้านครับผมไม่ได้มีบ้านอย่างคนอื่นเขาที่เป็นราคาหลายๆล้านผมอยู่บ้านเอื้ออาทร ทุกวันนี้อยู่ที่บ้านเอื้ออาทรที่เพิ่มสิน นะครับซื้อไว้ตั้งแต่ภรรยาเขาซื้อไม่ใช่ชื่อผมด้วยนะ
แล้วมาถึงทุกวันนี้แล้วอะค่ะมันมีหลายๆคนมากๆที่เขาดูเฮียนพอยู่
ครับครับ
ทางบ้านนะตอนนี้ค่ะแล้วอย่างที่เฮียนพบอกว่า
ครับ
หนทางที่เฮียนพเดินผ่านมาได้เนี่ยเกิดจากการที่พยายามจะดิ้นหนีจากความลำบากถ้าทุกวันนี้คนที่ดูอยู่เขายังคงดิ้นอยู่อะ
ครับ ครับ ครับ
เขายังคงไม่สามารถผ่านจุดที่ลำบากที่สุดไปได้เนี่ยมีอะไรจะฝากแบบว่าหรือให้กำลังใจกับพวกเขาไหมคะ
ครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ยมีด้วยกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะคนรวยคนยากจนหรือว่าคนที่มีฐานะปานกลางมีปัญหาทั้งหมดเพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่ว่าคนที่ประสบปัญหาอย่างผมเนี่ยกำลังล้มลุกคลุกคลานนะครับล้มเหลวในทุกๆเรื่องเนี่ยขออย่างเดียวครับให้ ตั้งสติให้มั่นนะครับแล้วเลือกทางที่จะเดินที่สำคัญคุณต้องมีความอดทน อดทนที่จะทำในสิ่งที่เราถนัดที่สุดและทำจริงๆไม่ได้ทำเล่นๆ มันก็ต้องได้จริงๆถ้า คุณทำอย่างที่ผมบอกได้เนี่ยนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ มีโอกาสที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านเหมือนอย่างกับผมได้ ทุกๆคนครับ
ความลับหนึ่งของชีวิตก็คือ เราไม่มีทางรู้ว่าความสำเร็จจะมาหาเราในวันไหน หลายคนล้มลงแล้วหันหลังกลับโดยที่ไม่รู้เลยว่า ก้าวต่อไป อาจจะเป็นก้าวที่สำเร็จก็ได้ แต่กลับเขาคนนี้ตลอดเวลากว่า 20 ปีไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งเขาเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปตามทางที่เขาเชื่อ จากหมูปิ้งไม้เล็กๆราคาไม่กี่บาท สู่ธุรกิจหมูปิ้ง200 ล้านบาทต่อปี พิสูจน์ให้เราเห็นว่า หากใจยืนยันว่าจะไป ขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ ก็จะมีความหมายเป็นแค่ก้อนกรวดที่อยู่เบื้องหน้า เหมือนดังหนุ่มนครสวรรค์สู้ชีวิต คนนี้ อายุน้อยร้อยล้าน ชวพจน์ ชูหิรัญ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็น
วันนี้จบรายการแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดชมรายการนะคะ สามารถกด subscribe ได้เลยค่ะที่ Mushroom TV รับรองได้ดูทุกตอนแน่นอนค่ะ กดเลยค่ะ
หลายคนคงบอกไม่มีทางฝันไปก่อน